กองไฟที่ไม่ใส่ฟืน มันก็ดับ ก็เหมือนความรัก ถ้าไม่ใส่ใจ มันก็จบ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามโดนโดนใจยามเย็นๆเลยครับ อี พี ที่สามสิบเจ็ดครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ หล่อล่ำได้ใจเลยครับ สองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สองครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ สวยงามเก่าเก่าอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ราคาจับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามครับ เป็นพระขุนแผนเคลือบครับ เนื้อผงครับ ขุนแผนเคลือบชะแลกครับ มันๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่ห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ ดูแล้วเข้มขลังครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่หกครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับ พระเนื้อดินลงรักเก่าครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับเก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์หน้าแก่ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ สองร้อยบาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ ด้านหลัง ด้านหลังโค้ดดอกจันครับ น่าจะปั๊มครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อมันๆเลยครับ ปิดตาพิมพ์หูกระต่ายครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รุ่นปืนแตกเสียนบาทครับเสียนโตครับ นำโลหะเทวรูปที่ชำรุดมาหล่อหลอมใหม่ครับ พุทธคุณเทียบเท่ารุ่นหนึ่งครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ กันน้ำเข้าครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ มันๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จหล่อโบราณครับ เนื้อเปียกทองคำครับ ด้านหลังปั๊มพญาครุฑครับ เมตตามหาอำนาจมหาบารมีครับ มหานิยมมหาเสน่ห์มหาอุดครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลแน่นๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานตอกโค้ดเลยครับ ดำดำมันมันเลยครับตรงสังคติครับ ตอกโค้ดตัวอุครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับเนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกครับ พร้อมบูชาเลยครับ สองร้อยบาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยคมสวยมันครับ ดูแล้วเข้มขลังครับ สวยเย้ายวนใจครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆมันๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า สองร้อยบาทจัดไปได้เลย รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อมันๆแก่งๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับออกเนื้อพายเงินเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระกุครับ ปางลีลาครับเนื้อชินตะกัวครับ ปางลีลาสวนเข็มครับ สวยๆคมๆเลยครับ ปางลีลาเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ พุทธศิลป์งดงามครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยคมสวยมันครับ งดงามเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ สองร้อยบาทผ่านตลอดสายครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พระดีพระสวยเมืองชาละวันครับจังหวัดพิจิตรครับ เจ้าของตำนานครับ กระสุนคดครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆนุ่มๆเลยครับ นวลนวลเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ มองแล้วสบายตาครับ เนื้อออกเหลืองฟักทองเลยครับฟักทองแตงไทยเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับหลังแบบครับ นวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ ข้างเม็ดไข่ปลาครับมีเม็ดไข่ปลาด้วยครับเกศทะลุซุ้มครับ นวลนวลเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับด้านหลังมีรอยปูไต่เลยครับ ปูน้อยหนีบมือเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ หน้างับหน้าบูชาครับ สองร้อยบาทครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระขุนแผนครับ ลงบอลทองเก่าครับด้านหลังฝังเหรียญครับต่อโค้ดเลขสามครับ ภูมิพลอดุลยเดชครับรัชกาลที่เก้าครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับ มหานิยมมหาอุดครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ น่าจะเป็นคาบกุครับปกคลุมทั่วองค์พระเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ เนื้อดินมันๆออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ สวยเย้ายวนใจเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อล่ำครับ สวยทุกมุมครับ โดนใจเต็มๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันมันแก่งๆเลยครับ ออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนครับ เบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ พระเครื่องมหาชนครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ